บอยบ้าง
อ้าวดีๆกินข้าวแล้วดีๆอร่อยไหมลูก อร่อยก็อร่อยค่ะพี่แต่ติดเหงือกอะ ขอตุนหน่อยนะคะ ดีๆอร่อยตรงไหนลูกอร่อยตรงข้าวหรือว่า
โอ้ย
อร่อยตรงข้าวหรือว่าเฮลบูบอยดีๆแม่จามมาหนูตกใจหมดเลย
หวัด
นะดีๆนะ
นี่จามด้วยน้ำมูกไหลด้วย
ดีเลยเดี๋ยวเจ๊จะได้ไม่ต้องล้างจานดีๆเก็บให้หมด
อุตส่าห์ดีใจนึกว่ามารวยมากิน
เออได้ยินเสียงจับจับจับตัวดำๆหันไปโฮ้อีดำ
อุ้ยทำไมมารวยเคี้ยวดังขนาดนี้วะ
เออแบบเคี้ยวดังมากอะ
กินไปแล้วเราไม่อิ่มเอ๊ะไม่อิ่มเหรอลูกอะไรเงี้ย
ไงผอมกระหล่องเลย
กินแบบอร่อยด้วยไงตกใจเลย
ไอ้มารวยก็ผอมไอ้ดีๆก็ผอม
อิ่มไหมอิ่มไหม
กินข้าว ผอมอืม
มื้อดึกอะลูกอะ
หล่อ